ไปเลยขึ้นกลางไปเลยเฮ้ย
เอาเกมในครึ่งเวลาหลังครับกลับมาสู้กันต่อครับสำหรับเกมระหว่างแสงหิรัญกับน้องแอนครับ เริ่มเกมมาในครึ่งเวลาหลังประมาณ2นาทีเศษก็ยังคงสกอร์เดิมในครึ่งเวลาแรกครับ เป็นทางด้านน้องแอนที่ตามหลังอยู่0-1ครับ เปิดย้ำมาแล้วโหม่งลูกนี้พยายามจะเสยต่อ โอ้ในครึ่งเวลาหลังดูเหมือนจะส่งจ๊อบลงมาอีกคนหนึ่งครับหายหน้าหายตาไปนานครับจ๊อบ โอ้เกมที่แสงหิรัญ หรือว่าช่องมะกอกเนี่ย เข้าชิง FA เนี่ยจ๊อบก็ไม่ได้อยู่ในทีมครับ โอ้เพื่อนๆบอกว่า หนีไปเที่ยวครับจ๊อบ เพื่อนๆเนี่ยตาหน้าอยู่ครับตอนนี้ ถูกย้อนกลับมาแล้วแสงหิรัญ น้องแอนเนี่ยตามหลังอยู่0-1ก็จริงครับ แต่ก็ต้องบอกว่าโอกาสของพวกเขาในครึ่งเวลาแรกก็ถือว่าทำได้ดีครับ แล้วจังหวะนี้แม่ เกือบจะเสียแสงหิรัญ และเกอร์ยังเตะทิ้งออกข้างไปได้ครับยังเป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายน้องแอน ดี ให้ไม่ดีครับแม่จังหวะนี้จ๊อบจ่ายไม่ผ่านครับ ไปปั๊มบอลแย่งกลับมาได้ครับน้องแอนแล้ว โทไหลมาทางขวาตั้งแล้วโอ้โหยิงลูกนี้เสาแรกไม่ตรงกรอบครับน้องแอน จังหวะจ่ายบอลเสียเมื่อสักครู่แสงหิรัญเนี่ยโดนโต้กลับมาก็อันตรายเหมือนกันครับ
สนุกยิ่งกว่าบอลก็มีนะเว้ย
โอ้โหแล้วจังหวะนี้ตรงตัวเสาตัวครับนุ
ก็นั่นแหละ
ทิ้งบอลโด่งมาแล้วโอ้โหโทนจังหวะนี้เกอร์เตะทิ้งออกมาได้ครับพักบอลลงแล้วแต่งยิงลูกนี้โอ้โหต้อง super save ครับ แม่ดูจังหวะเมื่อสักครู่
เกี่ยวขวาล็อกเข้าซ้าย
จับบอลลงแล้วกระดกบอลหนึ่งทีก่อนจะยิงให้มันติดใบไม้ร่วงครับโอ้แล้วโอ้โหตรงกลางดูว่าเคลียร์กันไม่ขาดครับต้องเตะทิ้งออกข้างไปก่อนครับแสงหิรัญ โอ้โหดูครับไปเสียดายบอลในกรอบเขตโทษเนี่ยอันตรายครับแสงหิรัญน้องแอนเนี่ยตอนนี้บุกหนักเลยครับแล้วก๊อฟ ผู้จังหวะนี้โดนเข้าจากด้านหลังกรรมการเนี่ยให้เล่นต่อเล่นที่บอลแล้วสวนกลับมากิ๊กจ๊อบพักออกแล้วดีต่อตรงตัวเสาตูครับแม่พยายามจะเล่นเร็วครับ ไหลออกมาซ้ายพลิกไม่ดีครับแล้วเป็นแสงหิรัญดักบอลได้เอ้าแล้วดูว่าเบิ้ลกันไม่ดีจังหวะนี้น้องแอนตัดบอลกลับมาโทนไหลมาซ้ายดีชิปมาแล้วโอ้โหไม่มีใครครับย้อนหลังเพื่อนไปหมดเลยครับ จ๊อบ กิ๊ก แล้วผิวหลบจังหวะที่แต่งจริงตรงตัวผู้เถาตัว ที่เวลาหลังเนี่ยมีโอกาสยิงของแสงหิรัญเนี่ยส่วนใหญ่จะยิงไปกลางประตูหมดเลยต้องบอกอย่างนั้นครับแม่ มีโอกาสยิงเอ้าแล้วโอ้โหยิงย้อนทางลูกนี้เกือบจะเสียเหมือนกันครับ ล็อกกลับมา เล็กเกอร์ โมงมาตรงกลาง ยังเก็บได้ครับน้องแอนต่อโค่นออกมาทางซ้ายก๊อฟ โทษ แต่งเข้าขวาแล้ว จังหวะนี้แม่ดูครับง้างเท้ายิงอยู่ แล้วจังหวะสุดท้ายเนี่ย บอลไปโดนน้องแอนออกข้างครับ เกอร์ เล็ก จ๊อบ จะสวนกลับแล้วไหลทะลุช่องจังหวะนี้กิ๊กพาไปสุดเส้นดูหลบผู้สาวตุงมาแล้วแต่ว่าโดนตามติดแล้วโอ้จังหวะสุดท้ายพี่ตั้มยิงไม่ตรงกรอบครับ โอ้โห ต้องชมแล้วว่าตะกู้น่าจ๊อบจ่ายทีเตอร์พาลูกนี้แต่ว่าแม่กิ๊กจะเท้าไม่ถนัดครับไปทางขวา โค้ชเปิดบอลยาวมาแม่ขึ้นมงสองคนแล้วบอลชันแหลบจังหวะสุดท้ายน่าจะเป็นน้องแอนได้ทุ่มทางด้านซ้าย ยังเป็นลูกทุ่มครับ แล้วมงจังหวะนี้ยังไม่พ้นอันตรายครับ กิ๊กแล้วแสงหิรัญจะสวนกลับให้ย้อนกลับมาตั้งใหม่เกอร์ โอ้โหทิ้งออกมาทางซ้ายเป้าหมายอยู่ที่เล็กจังหวะนี้ก็ให้ไม่ตรงครับ
คอมันจะเป็นเทาก็ผมตัดที่ว่าเสื้อเราจะตัด
แล้วล็อกหลบมาสองคนจังหวะนี้ย้อนกลับมาก๊อฟหลบหนึ่งจังหวะทางซ้ายมีเพื่อนอยู่โทน หลบแล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับไปขัดขาไว้นิดหนึ่งครับแล้วด้านข้างสนามเหมือนจะมีการเปลี่ยนตัว ฟรีคิกจังหวะนี้โทษปั่นแล้วโอ้โหชนเสาเข้าเรียบร้อยเลยครับชนสามเหลี่ยมบนครับโอ้โห นี่ครับฟรีคิกสุดสวยเลยครับโอ้อาจจะเป็น Goal of the Week ก็ได้ครับจังหวะนี้สวยจริงครับต้องบอกอย่างนั้นครับมันจงปั่นไปที่สามเหลี่ยมบนครับ โอ้โหเนี่ยยังไงเดี๋ยวลูกนี้ไปตามดูได้ทางไฮไลท์เลยครับ โอ้สวยจริงๆครับลูกนี้ โอ้โหแสงหิรัญเนี่ยครับก่อนหน้านี้มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งจริงๆครับจะทำประตูที่2เจียนอยู่เจียนไปครับน้องแอนแล้วเข้ามาได้ประตูตีเสมอครับโอ้โหจากฟรีคิกครับทศ บิ๊ก โอ้โหแล้วดึงหลบสองคนจังหวะนี้จ๊อบแปะมาซ้ายเล็กรอหนึ่งจังหวะแล้วให้มาบิ๊กโอ้โหนี่ง่ายเหลือเกินครับ โอ้โหลูกเมื่อสักครู่เนี่ย โอ้แทบจะหมดความหมายไปเลยครับเกิดการต่อบอลเข้าไปจังหวะนี้ครับ โอ้เท้าสู่เท้าแม่นจริงๆครับ โอ้คนที่ลงมาครับแล้วสัมผัสแรกเป็นประตูเลยครับบิ๊กครับ โอ้กลายเป็น super sub เลยครับบิ๊กลงมาแล้วได้ประตูขึ้นนำเลยครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ไม่รู้กันครับน้องแอน ย้อนกลับมาพี่ตั้มแสงหิรัญยังบุกต่อทางซ้ายแต่เข้าในแล้วโอ้โหนี่ครับพี่ตั้ม ยิงประตูเบิกล่องให้กับทีมขึ้นนำมาในครึ่งเวลาแรกมาแล้วครับพี่ตั้ม เปิดยัดมาเสาแรกแล้วจังหวะนี้ดูว่าประตูที่3โอ้ค่อนข้างจะง่ายจังหวะนี้เปิดมุมยัดเข้ามาเป็นบีมครับ ยัดมาแล้วบิ๊กตรงกลางเนี่ยเปิดแล้วก็ยัดเข้าไปง่ายๆครับโอ้แต่จังหวะเดียว
เล่นมาเล่นมา
เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากแดนตัวเองครับน้องแอน เจมเปิดมาลูกนี้ก็ยังหม่งทิ้งมาได้ครับจ๊อบหม่งชงแล้วบอลไปโดนแขนนี่ครับเล่นเร็วไม่ได้ครับข้ามแดนมาแล้วครับ <laughs> โอ้โหจังหวะนี้เสียดายเลยครับ จะมีการเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนครับด้านข้างสนามขยับมาเป็นนัดครับ ลงมาในครึ่งเวลาแรกครับนัดแล้วก็ไปส่งบอลให้กับน้องแอนยิงมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับนัดลงกลับมาใหม่ครับ เจอไหลมาทางซ้ายเล็ก โอ้โหเราให้มาบิ๊กจังหวะนี้ยิงยัดเข้ามาก็ยังตรงตัวผู้สาประตูไปแย่งกลับมาได้ครับริมเส้น สุดเส้นแล้วโอ้โหลูกนี้ไป ปล่อยให้ผ่านมาจ๊อบเนี่ยยืนโล่งๆหน้าประตูครับ โอ้ต้องชมเลยครับบิ๊กจังหวะเนี้ยขยันครับไปแย่งบอลจากทางน้องแอนมาแล้วสุดเส้นหักกลับมาได้เนี่ยตรงกลางก็ไม่เหลือใครแล้วครับ โอ้โหแล้วก็เป็นจ๊อบครับยืนอยู่ตรงนั้นครับถูกที่ถูกเวลาเลยครับจ๊อบ เอาแล้วดูว่ากองหลังไปเลี้ยงหลอกกองหน้าต้องระวังครับ จังหวะแบบนี้โอ้โหมีให้เห็นกันบ่อยๆครับกองหลังไว้เลี้ยงหลอกกองหน้าแล้วพอโดนตัดบอลกลับมาโอกาสเสียประตูมีค่อนข้างสูงครับ ใครจะออกเนี่ยให้สัญญาณเพื่อนนิดนึงครับของแอนโอ้ทีมตามหลังแบบนี้เป็นการเสียเวลาที่โอ้ไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับทีมครับ เปิดคอสมาทางด้านขวาแล้วจับไม่ดีจังหวะ2ตัดกลับมาได้น้องแอนยิงแล้ว บอลผ่านปากประตูไป ไม่ตรงกรอบอีกแล้วจังหวะนี้ถ้าเกิดโอ้โหตรงกรอบเนี่ยเสา2มีโอกาสเลยครับน้องแอน โอ้ตามหลังอยู่1-4ครับ นัดเนี่ยเอาอีกแล้วครับเกือบจะถวายส้มให้กับน้องแอนอีกแล้วนัด เปิดชันแล้ว แล้วก็ออกข้างไปลูกทุ่มครับ ทุ่มยาวมาโอ้โห นัดไม่ได้มองที่บอลเลยจังหวะนี้ บอลยังไปโดนหลังแล้วก็กลับมาให้เพื่อนได้ครับ เล็ก กับบอลแรกไม่ดีเพื่อนยังตามกลับมาเก็บได้ครับเกอร์ บิ๊กขอกันสั้นๆครับเล็กบิ๊กแล้วตรงกลางเพื่อนเติมขึ้นมาทางซ้ายเปลี่ยนกลางมาทางขวานัด บิ๊ก โอ้ดูครับครองบอลเหนียวแน่นครับวุฒ เปิดเปลี่ยนแกนออกทางซ้ายครับเกอร์ขอจังหวะเดียวเล็ก ดูว่าเท้าสู่เท้าความแม่นยำค่อนข้างจะสูงครับ บิ๊ก วุฒ โอ้โหแล้วจังหวะนี้บอลหลุดออกข้างไปก่อนครับ เหลืออีกประมาณ6 นาทีเศษๆครับ เจมส์ ตั้งป้อมแล้วเปิดยัดมาวุฒเอาเข่าดักออกมาได้ครับจังหวะ2นัด ผิวหลบไปหนึ่งแล้วไหลมาตรงกลางครับบิ๊กจ่ายทะลุช่องลูกนี้จ๊อบปล่อยบอลไหลแล้วยิงตามน้ำไม่ได้ครับโอ้โหยังไปติดเซฟผู้สาวตัว โอ้แล้วตีลังกายิงลูกนี้โอ้โหนี่ครับ แม่ไม่หล่อแต่ท่ายากจริงๆครับน้องแอน ดูว่าลูกง่ายๆก็ ไม่ชอบครับชอบยากๆครับโทน แต่งเข้าขวาแล้วไหลทะลุช่องลูกนี้ไม่ผ่านเกอร์จังหวะ2ปั๊มบอลแล้วโทนโอ้โหจังหวะนี้ถ้าเกิดปล่อยไว้มีโอกาสครับ เราจะเปลี่ยนตัวด้านข้างสนาม จะถอดโทนออกมาตอนนี้จะส่งทศกลับลงมาอีกครั้งครับผู้ทำประตูตีเสมอให้กับน้องแอนครับ เกอร์ข้าวฟ้าทางขวานัด ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่บิ๊กดูว่าแม่1-1ไปจริงจะลำบากจริงครับบิ๊ก โอ้โหที่ครับแย่งกลับมาได้แล้วตรงกลาง แล้วจ๊อบแปรเบี่ยงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ จะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าด้านข้างสนาม น่าจะมีการขยับแล้วครับ แล้วถอดจ๊อบออกมาครับส่งกิ๊กกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ เราตั้งยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ น้องแอนก็ถือว่าทำเกมได้ค่อนข้างดีแต่ว่า จังหวะจบของพวกเขาเนี่ยยังขาดเกินอยู่ครับ โค้ชกระโดดข้ามมาจังหวะนี้ดูว่าใช้ความเร็วแต่ว่าไม่ปล่อยให้ผ่านง่ายๆครับ ทุ่มลึกมาตรงกลางแล้วบอลเล่ลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้โหนี่เป็นตัวจบสกอร์ของทางด้านน้องแอนเลยครับ โค้ช ตรงกลางแปดเราจะหลบสองคนออกไปได้แล้วยิงลูกนี้โอ้โห ดูว่าบอลสุดท้ายมาติดผู้เล่นของน้องแอนครับ แล้วจังหวะที่แบบ ต้องบอกว่าขามันตายแล้ว โอ้โหกลายเป็นไม่ได้เลยจังหวะนี้บอลมาเข้าทางแล้วด้วยครับ มีจังหวะนี้เจโอ้โหแล้วใช้ความเร็วโอ้โหเกิน จังหวะนี้ฉลาดนะสะกิดนิดหนึ่งครับโดนผู้เล่นของน้องแอนออกหลังครับเล่นสั้นครับแสงหิรัญ บิ๊ก โค้ชมงทิ้งออกมาได้ยังเก็บได้ครับแล้วทีจังหวะนี้แตงจะทำชิ่งกับเพื่อนก็ยังไม่แม่นครับน้องแอน เจม ตรงกลางเอาเราเสียบอลเกอร์กิ๊ก นะตรงกลางแล้ว จังหวะสุดท้าย ดูครับเจม ให้ออกมาซ้ายครับกอล์ฟ ยิงแล้วโอ้โหลูกนี้เต็มข้อเลยครับแต่ว่ายังไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ ขึ้นบอลออกมาทางขวา เบรกจ่ายไม่ผ่านแล้วจะโดนน้องแอนสวนกลับแต่พอให้บอลมาก็ไม่แม่นอีกครับ ด้านข้างสนามจะ เปลี่ยนอีกคนหนึ่งครับสำหรับแสงหิรัญโอ้เกมนี้ดูว่าฟอร์มสวยหรูจริงๆครับขึ้นนำอยู่4-1ครับ กิ๊ก ย้อนกลับมาตั้งไมเกอร์ ถูกให้มาลูกนี้นะเกือบจะสั้นเกินไปครับหนึ่ง เสียบอลแล้ว น้องแอนตัดบอลได้ทางซ้ายหลุดมาแล้วจังหวะนี้แพ้ไม่โดนจังหวะสอง ทีย้อนกลับมาไม่ดีครับเกอร์ จะจ่ายทะลุช่องไม่ได้ครับ แล้ว จับบอลไม่ดีครับพุทธแก้ออกมาได้ครับ เกมคู่ต่อไปเนี่ยเป็นเกมระหว่างแท้งแดงครับจะลงสนามเจอกับทางด้านชูสคูลครับ โอเกมต่อไปก็น่าสนใจครับ เกมนี้ยังไงดูฟอร์มของแสงหิรัญโดยพลางๆก่อนครับ ดูว่าน้องแอน หลังจากได้ประตูตีเสมอลูกเกมก็เหมือนจะกลับมาดีครับแต่ว่าโอ้พอโดนประตูที่2และ3ติดต่อกันก็เล่นลำบากเอาแล้วจังหวะนี้กิ๊กตัดบอลได้โดนลุม2คนแล้วยิงหักข้อจังหวะนี้ก็ไม่ตรงต่อแล้วพยายามจะยิงยัดเสาแรกครับกิ๊ก ทศ กระดกมาทีตรงกลางจ่ายไม่ดีแล้วแม่นี่ครับเสียบอลกันง่ายครับแสงหิรัญดักบอลกลับมากิ๊ก
แต่พอตะโกมันมีลูกหนักนะชอบตรงนี้ชอบตรงที่มันมีลูกหนักอ่ะ
กรรมการให้เล่นต่อจังหวะนี้เอาเปิดมาให้ดี
กล้าแรกกล้าทุกอย่าง
หนึ่ง
ยังซับนี่มันไม่ได้
ย้อนกลับมา ขวาสุดเกอร์
มาบ้า
หนึ่งกระดกแล้วจังหวะนี้เกอร์จะจ่ายทะลุช่องยังเก็บได้ครับตรงกลาง แล้วจะสวนกลับโทสเอาสปีดต้นน้อยกันดีแล้วจังหวะนี้แล้วยิงเองก็ไม่ตรงตัวผู้สาประตูว่ามุมมันก็น่าจะน้อยครับ ทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีสำหรับผู้เวลาหลัง เปิดอัดแล้วก็ไปลูกพุ่งทางด้านขวาของน้องแอนครับ ทด กิ๊ก ดูว่ากิ๊กจะเล่นยากไปหน่อยครับครองบอลนานไปเจม วุฒยังแย่ทิ้งออกข้างไปได้แล้วทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับ วุฒกัดลงออกมาซ้ายหลุด2-1ครับแสงหิรัญกิ๊กล็อกเข้าขวาแล้ว นี่ครับเท้าขนาดผู้คนเดียวโซโล่เลยครับ โอ้โหนัดเนี่ยจริงๆไม่ต้องไปยืนตรงนั้นก็ได้ครับ <laughs> กลายเป็นตัวหลอกโอ้นัดนี่หลอกดีจังหวะเมื่อสักครู่ ไปยืนหลอกกองหลังของทางด้านน้องแอนครับ โอ้จังหวะขึ้นไปเยอะครับน้องแอนแล้วเมื่อสักครู่เสียบอลกลับมาเนี่ยก็นี่ครับ โดนสวนกลับมาเนี่ย เสียหายเลยจังหวะเมื่อสักครู่ตอนนี้เป็น5 ประตูแล้วครับ
แอนเป็นแบบนั้นมากเลย
โอ้ดูว่าผู้สาตูออกมาเองครับนุ แล้ว จังหวะนี้แต่งเข้าขวาแล้วยิงเสาแรกโอ้โหนี่ครับ โอ้ออกมาเกือบจะดังแล้วจังหวะสักครู่ แล้วก็ นี่ไม่มีอะไรจะเสียตอนนี้น้องแอนดูว่าผู้สาตูออกมาเล่นเองตัดบอลได้หนึ่งตรงกลางจ่ายไม่ผ่านครับโอ้โหดูโดนลุมจังหวะนี้3คนทด ย้อนกลับมาทีตั้งป้อมแล้วปั่นโค้งลูกนี้ บอลมันไม่โค้งอ่ะ ต้องบอกอย่างนั้นครับถ้าโค้งถ้าเข้าเสาสองก็เป็นลูกที่สวยงามครับ สำหรับทีมต่อไปเนี่ยแทงแดงกับชูสกูลเตรียมตัวได้เลยครับจบเกมครับยังไงขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ โอ้โหจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นทางด้านแสงหิรัญครับ เอาชนะไปได้5-1ครับโอ้วันนี้ต้องชมครับน้องแอนเล่นด้วยหัวจิตหัวใจครับแต่ว่า ต้านทานไม่อยู่ครับ เกมลุกดุดันจริงๆครับสำหรับแสงหิรัญวันนี้ เริ่มเกมเนี่ยมีผู้เล่น6คนด้วยซ้ำครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งแสงหิรัญแล้วก็น้องแอนครับ จังหวะหนักเบากันในเกมเนี่ยจบหลังจบเกมแล้วเดินมาจับไม้จับมือขอโทษครับเป็นการแสดง